โปรนี้ลงไวโปรมาใหม่สุดคุ้มนะจ๊ะตัวนี้นะเขาเรียกว่าโปรคละคละของจริงนะสามารถดื่มได้เลย4ห่อนะจ๊ะลูกค้าวิธีการดื่มง่ายมาก
บอก สูตรอะไรเขาเรียกว่าสูตรลดไว
สูตรลดไวคนไหนสนใจนะบอกเลยตัวนี้ลงจริงนะเพราะว่า
10 โล 10 โล
มี เธอลองมาแล้วนี่
ใช่
ลงจริงเพราะว่าตอนเช้านะเราสามารถทานเป็นไม่ว่าจะเป็น3 in 1หรือกาแฟดำก็ได้ตอนเช้านะจะช่วยคุมหิวอิ่มนานยาวได้ถึง 4-6 ชั่วโมงนะตกบ่ายตกเย็นนะให้ดื่มเป็นตัวโกโก้ตัวนี้เลยนะแล้วคนไหนที่มีปัญหาเรื่องการขับถ่ายอยากขับถ่ายแต่ว่าไม่อยากปวดบิดนะแนะนำเป็นสินค้าน้องใหม่ของเราเลยตัวนี้เลยชามะนาวไฟเบอร์ใยอาหารตัวนี้ไฟเบอร์เขาเรียกว่าไฟเบอร์ใยอาหารเป็นไฟเบอร์ธรรมชาติตัวนี้นะดีกว่ายาระบายที่สำคัญคือม้วนเดียวจบตื่นเช้ามาคุณพุงยุบแน่นอนนะคุณสามารถทานเป็นเซตอย่างนี้ได้เลยนะจ๊ะ4ห่อนี้คุ้มมากเพียงแค่
ไฟเบอร์จากธรรมชาติใช่ไม่อันตราย
1,000 บาทเท่านั้นนะแล้วที่สำคัญสวยด้วยหุ่นดีด้วยรับรอง
สูตรนี้เราการันตีเลยเห็นผล
ถูกต้องราคาเพียงแค่ 1,000 บาทจัดส่งฟรีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะถูกต้องได้ครบรสเลยค่ะคุ้มมากๆอย่าลืมนะจ๊ะคุ้มมากจัดส่งฟรีปลายทางไม่บวกเพิ่มจ้า
1,000 บาท ได้ครบรสเลยใช่ไหม